ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมพบกับผมเฮียป้อม'ฟิชชิ่งครับวันนี้มาใส่สปินครับ คัน งบถ้าบ่รวมส่งกับงบบ่เกิน1,500ครับ
อย่าปากเด้ออย่าปาก
ลอกคันครับ คันนี้โอ้ลอกนี่650ครับบ่รวมส่งคันนี้ก็690ครับซ้ายนี่ก็100 200ครับนี่ จักสิใส่เป็นบ่เป็นครับนี่ตัวนี้เป็นเบอร์2500ครับ HG หลอกมือกล้อง ครับนี่จักสิตีเป็นบ่เป็นนะครับนี่บ่ได้ตีดนนะครับ
จะไปไม่ได้อยากว่าเขาลูก
ครับลูกหมุนนี่ใส่เป็นลูกหมุนเบอร์6ครับเอามาใส่คลิปล็อกสแนปนะครับ
จะบาดแผลครับจะบาด
นี่นะครับ มีทุกคนมาระวังหักด้วยครับนี่ไบสันครับ87มาลองครับว่าผมจะหักบ่ ไอคลิปโตขั้นโคมีไทสันนั่นผ่านนะครับผมว่า30กว่าทิปแล้ว40กว่าทิปบ่มีหักครับงัดชิวๆบ่เป็นหยัง
เอาดับบ่ ดับ
ลองครับว่าผมจะวัดบินบ่ นี่ครับบ่ยานหักเลยครับไป นี่ผมบ่ทันเคยตีเลยครับนี่ ของผมมาถึงหมู่บ้านนี่ครับคัน ตอนลาตีแล้วผมบ่ทันเคยตีอยู่นี่ได้สิตีเป็นบ่เป็นครับ
มาเป็นครับ
ดีพี่2เลยครับ ทัก8ขนาดผมใส่พี่2ผมยังบ่มั่นใจครับ วัดเคยวัดขาดนะครับพี่2พี่3เท่านั้นครับ ลองใส่สปินครับลำลึกความหลังครับตอนเด็กหน่อยเคยตี
พี่จองก็เคยวัดขาดนะครับ โอ้นี่ อันนัดเดียวอันนี้หมุนลื่นเลยเว้ย
นี่อย่างโต๊ะกันเดียววะ
เออ
ปิดเบรกมั้งครับ
ร้อยนัดเดียว
เอาจากเบรกหวานๆเนี่ยนะ
ว่าบ่กูโดนลบบาดเดียวแม่งตีลื่นแน่นอน เออกูก็ลื่น เมืองอ่ะ มึงกูเด้อ คนที่เรา มึงค่อย
ตีเป็นกูเป็นผู้ไหวก็ได้
พอเรื่องก่อนต้องกูไปเก็บหลักฐานคือล้างรถ
ผู้อ้ายคงตอบตีแบบยาก
เก็บหลักฐาน
มียังแตกแน่
ลองตีมั้งครับไม่แหลกด้วยครับนี่สปินคือหนักหนักมือเถอะ
แสบขาเว้ยมันถือกำหยา นี่ กูลอยมั้งกูหลายกูมึงเอ้าเพราะว่ากู ป้องกันงูกูตาย สู้ข่อยพากันเบรกสุดชีวิต
ชีวิตสู้ชีวิต
เบรกจะสิ
เป็นยังไง
ปะปะปะ
ป้าใหญ่ไหมครับลองเช็คไม้ซื้อครับลองไปเปิดคลิปแล้วก็ลองตีครับ
ไอ้จะเปลี่ยนลูกหุ่นแต่ว่า
ลืมบอกครับนี่ เงินนี้บ่เป็นเงิน YouTube เลยครับเพราะท่านใดเพราะว่าท่านใดนะครับเงิน YouTube อยู่นี่ก็ เงินขายของขายปลาครับสะสมไว้
ตัวปกติมันบัง
โอ้
มันก็เด่นไปเอา
ปลายายกูจะหมดแล้วกูไม่ได้กิน
มันที่มีบัวอะไรปลายางเป็น
ได้เลย ทางต้องเงินพยาบาลครับนี่
ไม่งอดตัวใหญ่ละขี้เก็บแต่ขาเก็บตีนเด้
บ่คือมาหลาย
โอ้ยลืมชื่อเลยครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อเลยให้ ว่าให้ทายเขียดจักโต ครับกติกาที่ให้ทายครับ ว่าเขียดมีจักโตให้ผมนับก่อน ตัวนี้อึ้งบ่นับครับอึ้ง1 2 3 4 5 5 6ตัวครับก็ตัวนี้ใส่ นะครับจะเป็น กิจกรรมถ่ายครับว่าให้ถ่ายมีเขียดกี่ตัวครับ6ตัวครับผม
จะโตวะ
ครับตามนั้นตอบถูกคนแรกอะ ทักมาครับ
ผมครับผมตอบถูกครับ
เหยื่อขาด2ตัวเลย เอาตีไปคือขาดว่ะ
ขาดไป ว้าย
หาเห็นหมดแล้วเท้า
มันเห็นเอามา
มันงมมาเองแล้วขอที่ลงไปดู
เอาลงไป ตีนี่มันขาดก็ตีเป็นขาดปั่นหลด โอ้จะมาจังได
มันแน่น
ยิ่งตัวไอ้บุดีนึง
เออ
มันขาดจิบสมบ่
มา
เอาไส้หนาไอ้ตัวหายยังอยู่บ่ ฮะ
อุ้ย กูลงจะแห้ง เลือกถูก
โอ้ชีวิต
เออน้ำบาดน้ำ
ไปอีกผลมองบัวตายผลโอ้ชีวิตชีว่า ปลากันแค่ตัวเดียว นี่ก็ควรใส่ลูกมุนมาครับสปิน แอคชั่นบ่ค่อยออกครับพระเจ้าลูกมุนออกนะครับ
ไก่วิทย์กูเลย
พวกกบยางมันมีลูกมุนอยู่เดี๋ยวคอมเมนต์มาครับว่าใส่ลูกมุนหรือบ่ใส่ครับสปิน
จะได้ทราบตอนคุณตกน้ำ
ถ้าแต่ตอนลงที่เด
แม่นี่วู้สิได้สอง
สองตัวเฮ็ดจังได๋คือขาดมันขาดหม่องใด
ก็ทันทีมึงสีจะผึ่งอันแรกหรือไปจะเห็นอยู่ตัวปิ้วบุ๋ม
อันแรกบ่เห็น
อันแรกตกเลย
อันที่สองบ่เห็นเป็นจังได๋มันตึงปึ๊ดมันคือไปเลยเอา มันคือไปคือเป็นแนวนั้น
คือจังอ้าย
คือจังมัดแบบนี้ตัว
กีบเจ้าของมัดจังได๋ซั่น
ก็มัดสูตรเก่า
โอ้ชีวิต
มืออื่นมึง
ไปต่อไปต่อ
สูบบ่
บ่ลงน้ำเด้อ กูจังไหนเงี้ยอ้ายใจเงี้ยบ่คันได้ปาน
เอาไปปลาแจกเงี้ยตัวนั้นน่ะ
ฝ่าสิเดินได้ตัง
ให้ได้ปลา ใส่อยู่ขอบอุ้ย บ่โดนมันบ่โดนบ่พี่บ้า
เอาดิ
เออขึ้นตั้งบัว
เอากัดคนดิ
เออโอ้โหมันนำมาบ่
บ่ขอบ่ได้เนี่ยกูฆ่าสิเนี่ยบ่ฆ่านี่
มันตัวบัวใหญ่ด้านหน้ามาใส่เลยเว้ย คือสร้างกัดแต่ว่า
วัดจัง
หลวงเลยครับนี่ มีคนคอมเมนต์อยู่ตีแต่ไม้วิ่งไม้วิ่งตายยังมีแต่ไม้หลวงนี่
แม่ครับ
<laughs> ตีแต่ไม้หลวงเหรอ
ตีละหันดังเนาะ
ไม้วิ่งก็บ่ไม้วิ่งไม้หลวงกับไม้หลวงครับบ่ได้มาตัวอีหยัง
เข้าใจนะอย่าพูดมาก
โบไม่ชอบ โบไม่ชอบก็อย่างนี้
แต่เขาสิตัวเห็นยังเนาะไม้วิ่งบ่วิ่งโอ้ชีวิต
โบไม่ชอบโบต้องชอบเสียงดังๆอยู่กับโบนะ
ถ่ายคลิปขนาดนี้บ่กล้าไปตีไม้เขาเจ้าเด้อ
โบไม่ชอบไอพี่อีไปแล้วนั่น
ใส่
นั่น
อยู่ใส่
นั่นนั่น
เฮ้ยดีตัวทั้งไฟบ่
ไม่เงีย
เนี่ยมีอยู่บ่
นิ่งนิ่งนิ่งมึงเปียกๆต้องไปเอานี่
เนี่ยบ่
มันไม่เงียตัวนั้น
เอาใส่เงียใส่
ข้างอยู่ห่างนั้น จะเบิ่งซ้ายมันดีๆ
ไม่มีหนู
โมเมนต์ไฟสิมาตี เออเนาะถ่ายไปถ่ายไปบ่มีปลายเบิ่งเนาะว่าซั่น
อย่ามาพื้นโป้งเจ้า เหี้ยกูยอมยางในน้ำดีกว่า
แม่นย่างให้น้ำดีกว่าดึงของคอไปนั่น
มาโหลดน้ำดึกกูบ่ย่านหรอกกูไหวน้ำเป็น
บ่ดึกดอก ใส่เหยื่อคือบ่เห็นนี่แต่สาย
มึงเอามึงกลับไปใส่
นอนไหนแล้วของส่งนี่
ฮะ
นอนไหนแล้วนี่ แม่นบ่ แม่นอยู่บ่
ใส่ดาบคนนั้น
แม่นบ่ เอาเบิ่งเนี่ย
ใส่กระเป๋าเก่งกว่า
ขี่กูดิปิ้ว
อีกใส่เหยื่อ
เอาดี
บัด
เอาขึ้นบ่ได้
ไม่กูมีแต่กีบ
ฮะ
มีแต่กีบอย่างไม่ว่างไก่ๆมึงหันไม่แต่กีบ
ๆโจ๊กกูต้องกิน
ฮึบ น่ะ ผมเคยได้ ผมเคยกาดผมเคยกาด โอ้หิวข้าวแล้วดิไปกินข้าวฮะ ดีเดีย ไอ้พ่อไอ้ตีได้น้องนั่น
ติดจังนะ
ยัง
น้องบักเลิก น้ำไปตี
ไหนอยู่ได้ไอ้เคยได้อยู่ได้
ไปก่อน
อุ้ยขยับน้ำขยับน้ำ ขยับน้ำแล่นนี้บ่วะ ตูมใช่ดู เฮ้ยตัวมีดีตัวใหญ่ ไหลหอดฟังผีตัวนี่ เฮ้ย มันก็เสียวเสียวที่น้องสู
ได้ยินรู้เว้ย
ได้นุ่มใส่ได้เยี่ยตัวนั้นอยู่งานดิ ใส่เยี่ยหนูบ่ ถ้าว่างขั้นหักได้ ใส่งามจะได้ด่ะ ปลาขอกบ่เว้ย
โอ้ขอ
ฮะ
บ่มีขอ
บ่ เก็บบ่มีขอก นอนหลับ
แบบหลายกันข่อยแบบหลาย
เออจะว่าไอ้ปล่อยให้ตีนะ
3 4 5 โตละ มันบ่ติดมาตัวนี้ติดตัวเดียว
เออไปใส่น้ำไว้นี่
อุ้ยปากสี่
คือบัดแห้งเลย
ไม่แห้งได้อาย ข่อยว่าค่อยๆนึงนะ วัดบิน
คันสิฮักอยู่แนวนี้นี่อุดร
บ่ฮักดอกเงี้ยอยู่ นี่บังพี่น้องป้าข่อยเบิด
กินตัวเดียวนี่นะ
มานบ่มานบ่เดี๋ยวต้องผมใหม่
ประวัติศาสตร์
เจิม
นี่ประวัติศาสตร์ครับวันนี้ ห่วงหลายมาอีเขา ของไทย ครับตีไปเดียวอู้เมื่อกี้นี่
ไอ้ป้าคือยังตัวหน่อยๆเบรกคือออกแห้ง
ไอ้เปิดเบรกออน ครับโอ้บ่ได้เปิดกล่องเปิดประทันเมื่อกี้ตีไปเดียวนี่
อู้ใครอยู่ครับผมอย่างเงี้ย ผมไหลกว่าครับผม
เต็มแหลกครับผม เนี่ยตัวอย่างน้อยไหมนี่ เจ็บปล่อยครับหนู เอาเก็บไปเลยครับลูกพี่ เก็บไปเลยครับ เอากลับไปครับ
อู้ย
โอ้ยตาย
วัดไว้เถอะท่าน
ตัวน้อยเอาดอน
ตกใจเบิดหัน
เอาปลาบักหันก่อน
ไปแล้วมันไปแล้ว
อู้นั่นดินั่นดิ
ค่อยๆตีเรื่อยๆมันสิกัดเองดอก
อุ้ยนี่ก็ติดสายกู
จับครับ
ไม่ได้ฝ่าเลยครับ
จับหัวมันครับจับหัวมันเลยครับ
สิบรูน้ำขวางบ่ท่าน มันมีคลิปที่ท่าน
ฮะ
มันมีคลิปเปิดที่ท่าน
บอครับบอใส่ครับระดับนี้
ประคอได้ท่าน ประคอได้ท่าน
เอาไป มา เปิดกล่องอยุ่นบ่เปิดได้ไอ้เมื่อกี้นี่ ที่เป็นไปเดียวกินเลย ค่อยๆยำไปค่อยๆลากปลามันตัวหน่อย ตีหน้าบีเถอะปะ ตัวไหนเห็นปะ
อุ้ย
ปลาสิวแล้ว
เว้ยคือจังน้องมือว่านนี่บ่อาย
หน่อยกว่าไงหน่อยกว่า
บ่คือจังน้องตัวนั้นนั่นติอาย น้องตัวอันหักที่เพราะว่าปลาลายนั่นสื่อ เฮีย
โอ้
เขาเลี้ยงปลาบ่
เป็นปลาบอกไม่เป็นของน้ำ
นี่บิน อู้แบบใหญ่
โอ้ย ทั้งหลาย กลางก็ตื่นแต่ตัวนี้ จะมีปลากัดบ่ อุ้ยกัด บ่อยู่ ตัวบ่ใหญ่ กัดไม่โดนนะ มันก็เป็นกันตัวหวาน
ไม่ครับไปหาปลาคอ
โอ้แพ้ปะก่อน นี่ไม่ได้เขาสูบแล้วนี่แต่ไอ้ได้อยู่ตัวหนึ่ง
รูปละ
แม่แต่ไอ้ได้แล้ว
ดีบ่เสือเสร็จ
ตัวบ่ใหญ่ไอ้ได้ถ้าข้าวเรามันสูบใหญ่อยู่นั่นเด้อ มันก็ได้มันก็มีปลาอยู่
คือกัดอยู่ได้
แม่ก็มีปลาอยู่
ตายอยู่ ปลาซิวคนครับ
ปลาซิวมีแน่นอนปลาซิว จ๊ะเอ
ไม่ไปเอารถมาให้นะครับ ก็เดินไปเองครับ
ตัวป่า
ไปเถอะไอ้
ฮะ
เอาที่ตูดไหม
ต้องให้สู้ตัวเติมกัน เอาสี่สามตัว นี่ครับนี่ แต้มสองของผม ยิงใหม่ใหม่หนึ่งสองใหม่สองใหม่
สองโตนั่นสู้โตข่อยยังให้ได้พ่อโตอยู่
แม่นอยู่ นี่ครับหนูคือเก่าครับ ปล่อยอยู่วะ
เดี๋ยวเตะโตจ่อย
บ่เออหน่อยเนาะ ไปขาดไปไหวนะ
ไปหาปูงาตา
ไป
เข้าไปไม่เห็น
<laughs> แข่งกันมาบ่เลย <laughs> อู้คือตัวใหญ่ที่ตัวนี้ เห็นตีบ่กิน <laughs> อันนี้เมื่อกี้นี่ ปิดกล่องไปตีไปสองใหม่มั้งกัดเลย ใหญ่อยู่ครับใส่ ผมกอแบบเร็วครับเมื่อกี้ กัดตุบเลย มากอเร็วๆว่า เฝ้าปลาซิวนะครับ อุ้ยบ่โดนปฏิวัติแล้วเมื่อกี้นี่ กัดหนาครับกัดข้างหน้าเหยื่อ สกัด ตามตูดดีเรียบร้อยนะครับ ข้างๆนี่ก็โอกาสหน่อยครับข้างๆ เนี่ยนี่เนี่ยยืนนี่นะ ถ้าเบิ้งนี่
เอาปลาตัวนั้นแล้วก็ปล่อยปลาตัวอื่นไปแล้วหนาใส่
สูบ เอาปลาตัวเดียววะ จะได้ยังนะ
แล้วเขาก็มาตีใหม่ เพื่อ
สูบมาเบิ้งหนาซื่อนี่นะ
แล้วก็ปล่อยมันกลับไป
บ่อยู่กัดแนวนี่ป่ะ กัดแนวนี่ป่ะ กัดบ่ถือกัดบ่ถือกัดแล้วก็ค่าย
เบิกข่อยปลาก่อนนะ บ่ดีกว่า ไม่มีอารมณ์ทำคลิปครับทำโมโห ปลากัดจะไม่โดน
ไล่ไล่อู้ไล่อุ้ยอุ้ยเบาอุ้ยเห็นบ่
เปิดนะหลอกใช่มันโดนนะส่งแบบพี่จังนันอีกนะ
บ่
ส่งมายังอยากก็ส่งยังสันนะนะ
เดี๋ยวแต่จังว่าปลากัดตายส่ง ถ้าจังว่ากัดตับเรียบร้อยทำ ไปทำเนี่ยคือการแนวนี่วะ
แต่คอยบ่
บ่ถือ
สปูบัดจับ
มันจิตมันตี มันกัดกระชากไปเลยไหม
กัดได้
เอ้า ปลาขอกก็จักดอน ฮึ เอาปลาขอกเลยปะ
เบ้อ
เนี่ยมึงลองดีๆข้างล่าง
ขอลอง หมดตรวจเลย
ไอ้ว่าปลาขอกไงปะ กัดแนวนี่ เนี่ยขึ้นนี่นะ
ก็เห็นยังไง
ไม่รู้ อุ้ยอีกแล้วของดี
มาได้ยาวซ้ายไม่ได้ก็ได้
ของดี กับบโดนค่อยๆลากค่อยๆลากโอ้ดันเอ้ยสี่บิด กัดของดอนหลาไปเลย
ปกาดอก
อุ้ย บ่โดนบ่โดนกัดมีสปูนเลย
ฝีไปก่อน
เลยครับมวยปลาของด้วยครับ ปลาเขาปลาซิว ต้องตีย่ำไป เขาปลาซิวมีโอกาสกัดสูงไงครับ แต่บ่ได้ตัวบ่ได้ตัวมันไม่ที่โดน ตีไปปลาตัวหนึ่งมาจังเห่าโอ้ยชีวิต อีหยัง
ใช่อยู่อ่ะแถบสอง
บ่
ไปก่อน
เปิดแล้ว
นี่
งอใส่
เอามาจากน้ำคลองพากันคูบเลนอยู่
โอ้ยชีวิตกู
แถบสองนั่นได้แล้ว
เฮ็ดบาปมันปวด
หาปลาขอด ไปเมื่อปลา
ถึงเมื่อหาอีกก่อน
โอ้หิวเขา
ไอ้หิวกัน ฮะ สวบ
มันตัวหน่อยมันชอบมันตัวใหญ่อยู่
แม่นตัวใหญ่อยู่ นี่ตัวใหญ่มันอยู่นี่
ดองแดงพ่อของใจบ้าง
นี่
ผมอ่ะ สวบ ให้หน้าไป200,000รอดอกเบี้ยเมื่อยเมื่อย
บ่
ผมอ่ะ
ยังไม่เตเลย พักเบรก พวกกันกินข้าวเช้าบ่ายสองบ่จัก
มาเลยคอย
กินนี่แล้ว บ่ายสองนะบ่จัก ไม้แตก ว่าต้องสดๆร้อนๆเลยครับเมื่อกี้ยังโขกอยู่ มันยามเก่ามันยามเก่ามันไปด้วย มันยามเก่าเว้ย มีสิไปก็นั่งเพิ่งไปแล้ว สิไปตีมันยามเก่าเพิ่นเอาไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ยื้อ ไหนก็หัวมา
ผู้โลกกลัวโอ้ยหามึงเลย
ประมาณนี้ปะ
แตกก็ได้ฟ้ากัน อยู่นิ่งๆโอ้ย
ชิดโด ชิดโดชิดโด
อย่าเพิ่งกลับบ้าน
หมกัดได้อ้ำแต่นะ ป่ะตัวเดียวพ่อ
ยันดอ
เย็ดขี้
ยันเมื่อหน้าห้องได้ป่ะ
เอาเรื่องมา ตีตก
ใจส่งกูไปยันที่หมัน
ตีตกปุ๊บ กัดตุ๊บเห็นแต่ตอนมันกัด เสียสงนี่จากจังว่ามันมานเนาะ
เออจะโอ้ขอบใจมากเพื่อน
ขอบใจแม่งที่กูใส่บ็อกเซอร์เนี่ยที่ออกบ้านอยู่
มาปลด
ไอ้พี่
มาได้โอ้เอ้ยดอนทำกันเท่าดอน
<laughs>
เขาซ้ำกัน
ยังซ้ำกัน
เขาซ้ำกันกับไอ้ปอมเขาสามคนเขาซ้ำกัน
มึงยังกัดเลยไม่เดียว
ไปยัง
คอ
นู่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 เตะเตะ
เอาแม่
ลูกคอกตัวนั้น
พี่ว่ามันจะมีลูกของอยู่นี่ ลูกของมันอยู่ตื่นมานี่หรอ คนสิมันใหม่เจ้าก็กินป่ะ เมื่อกี้หุบเลย มูชักตีหมูหมอไปเหมือนกัดบุบเลย
ให้ดูของมึงนี่ บอกกูว่า
หินบุ่มอยู่บัวเลยเมื่อกี้นี่
ไม่โคตรง่ายอ่ะ
เมื่อกี้เนาะ ตีไม่เยาบุ่มเลยจะเอียง
โหลอยู่ดอก
โล่แท้แล้วเมื่อกี้นี่
ผู้มานวะไอ้มาตรฐานดีๆเจ้า
ตีไม่ได้ก็กินตีไม่ดีก็กินเว้ย แต่บ่ได้ยังเถื่อ สวบอยู่แต่บ่
รถใหม่
ยากอุ้ยกัด
โต อู้กันคือกัน
อู้ดูด โอ้โหยังวะ
ของดิ
อายว่าสันนะ
เผ็ดบาปมันสิ พ่อดีๆเอาคนข่อยนี่เสียข่อย พ่อมันจานเดียวข้าขอลงไปได้อยู่ขนามน้องนี่บ่เลย
ผู้ขยัน
กัดอีบู ตีซุ่มไปกัดเลยเว้ยตีพี่บ่าพี่บอมันกัดตัวนี้โอ้ยชีวิต
ไปมันเล่นไปมันเล่นเปิดสปูน
โอ้ ครับตามมากัดทีเลยครับเมื่อกี้นี่ไม่ได้เปิดกล่อง ตอนนี้เราแรงมากัดเลยเนาะนี่เดี๋ยวตุ๊บตุ๊บตุ๊บลงจมเหยื่อลงไปก็เลย เปิดให้มันแรงครับ
คือบ่เอาคือบ่เฮ็ดเด่นๆโลด
ทีนี้เราได้อีก
คือบ่เปิดสปูนให้มันแล่นคือจัง
มัวเรียน
เฮ็ดให้มันเน่า
<laughs> มัวเรียนได้นี่เมื่อกี้นี่ ครับผมกำลังสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ <laughs> กัดทีเดียวเสียเลยครับยำอยู่นี่เครื่องชั่วโมงเดียวครับ
ถ่ายดิ้งนะครับวันนี้
ตายลิงครับเดี๋ยวกลับบ้านนะครับนี่ ครับสปินลองใส่เทือแหลกครับผมนี่
เขามาได้จักตัวครับ
ก็ เก๋ๆกังๆนี่ครับผม นี่ครับนี่สองเตียงครับ มาตรฐานเองครับ
ตัวใหญ่กว่าหมูครับ
ตัวใหญ่ก็มัวพองครับผมก็เดี๋ยวสองเหมือนกันนี่ก็เดี๋ยวตัวหนึ่งจับมาในห้องครับ
ลิงครับลิงลิง ลิงจริงบูลิงจริงบู ตรงไหนล่ะครับลิง
นี่ละอยู่ดีมากๆดีครับนี่ นั่งอยู่รถก็ตีขึ้นต้นไม้
เขาเรียกว่าลิง
ตีดีนี้
ระวังตกนะครับกูไม่พาไปโรงพยาบาลนะครับลิง
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ